ปา อภิทัตตมา สุนาทุตันติ มันเขาลูก
ฮัลโหลโหลหนึ่งสองสาม บอกว่าอย่างไรไม่ออก บ่มีแนวสิเว้าเด้นี่ มางานครูบาอาจารย์ เห็นครูบาอาจารย์หลาย เห็นญาติโยมหลาย ชื่นชมในบุญบารมี ของหลวงพ่อไม้เป็น แต่ก่อนเอิ้นเพิ่นครูจารย์เด้ เอิ้นเพิ่นครูจารย์ไม้ บ่ได้เอิ้นหลวงพ่อไม้บ่ได้เอิ้นหลวงปู่ไม้คือเสมอนี้ แต่กาลเวลามันเปลี่ยนไป จาก ครูจารย์ก็เป็นหลวงพ่อ จากหลวงพ่อก็เป็นหลวงปู่ ตามกาลตามเวลา เรียก ชื่อเพิ่นตาม ความเหมาะสม การสิเว้า หรือการเทศน์ก็บ่แม่น บ่แม่นเรื่องการเทศน์เป็นการเว้า ถึงแนวทางปฏิปทาของครูบาอาจารย์หลวงพ่อไม้ ในยุค ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็ได้เว้าเล็กๆน้อยๆแต่ว่า มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ อยากเว้าให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ยินได้ฟังนำในช่วงที่เพิ่นปฏิบัติ เพิ่นปฏิบัติแบบใดครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่แบบใดในยุคนั้น ในช่วงนั้น เพราะต่างองค์ก็ต่าง เล็งความภาคความเพียร พระก็คือกันเณรก็คือกัน อยู่ มีความเป็นอยู่แบบ เรียบง่าย บ่ได้ หวือหวาบ่ได้ฟู่ฟ้าเหมือน สมัยปัจจุบันนี้ในสมัยก่อนนั้น แต่ว่า ด้วยความอยู่แบบเรียบง่ายด้วยความอยู่แบบ ขัดสนนั่นแหละทำให้ เพิ่นได้รับรู้อรรถธรรม ได้รู้รสธรรมะได้นำเอาธรรมะ มาประกาศเผยแผ่ให้กับศรัทธาพี่น้อง ญาติโยมได้ยินได้ฟังตั้งแต่เป็น เริ่มมาอยู่วัดป่ากลางตุงหมอนี้เพิ่นก็นำอรรถนำธรรม จากการปฏิบัติของเพิ่น ตรงนั้นอาตมาก็สิเว้าเรื่อง ปฏิปทาของเพิ่นนั่นล่ะบ่ได้เว้า ให้ธรรมะอัน ละเอียดอิหยังดอกก็สิเว้าข้อวัตรปฏิบัติปทาครูบาอาจารย์ในยุคนั้น เพื่อจะเป็นคติเตือนใจให้กับ ศรัทธาพี่น้อง พระเณรรุ่นใหม่ๆได้เข้าใจว่า ในยุคนั้นครูบาอาจารย์เป็นพาเฮ็ดจั่งใดแน่พาปฏิบัติจั่งใดแน่ ก็สิเว้าในเรื่องนี้หลายกว่า พอยันกะ ตั้งนะโมแล้วก็สิ ว่าแล้วเนาะบ่ นั่นยังหลายละเอาขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รูปังชีรติมัจจานัง กุณทีนวังโอดะกังรูปังชีรติมัจจานัง นามะโคตังนคีรติติอิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอัตโทสาทายสมันเตหิสกัจจังตโมโสตโบติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอถวายความเคารพแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ทุกรูปขอกราบคารวะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทองมายอริโยด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรศรัทธาพี่น้องศรัทธาญาติโยมชาว อำเภอบ้านดุงทั้งบ้านใกล้เรือนเคียงตลอดถึง ญาติสนิทมิตรสหายที่มาร่วมงานทุกท่านทุกคน วันนี้ พวกเราทั้งหลายได้ มาประกอบพิธีถวายเพลิงแด่ องค์หลวงพ่อทองมายอริโยซึ่งเป็น ครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหลายที่ท่าน ได้ถึงแก่มรณภาพและสังขารในวันที่สิบหกที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้ ศิษยานุศิษย์ตลอดถึงพระเถระทุกรูปก็ได้มาประกอบพิธีถวายเพลิง องค์หลวงพ่อทองมายอริโย ความจริงแล้ว หลวงพ่อทองมายอริโยท่านเป็นพระเถระ ที่มีรัตตัญญูเป็นผู้มีรัตตัญญูที่ ยาวนานพอสมควรอายุขัยของท่านก็เจ็ดสิบห้าปี พรรษาก็ สี่สิบเจ็ดพรรษานั่นถือว่าท่านเป็น พระเถระรูปหนึ่งในวงการสงฆ์ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงการที่ท่านถึงแก่ มรณภาพละสังขารศิษยานุศิษย์ตลอดถึงพระเถระทุกรูป จึงได้มาประกอบพิธีเพื่อเป็นการไว้อาลัย ให้กับองค์หลวงพ่อทองไม้อริโยเพื่อเป็นการ น้อมระลึกนึกถึงคุณงามความดีประกาศเกียรติคุณความความดีของหลวงพ่อที่ท่านเคย สั่งสมอบรมมา ทีนี้ในส่วนของอาตมานี่ที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อทองไม้เนี่ยก็ไม่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อทองไม้เพียงอย่างเดียว เกี่ยวข้องไปถึงหลวงปู่แฟบด้วย ไปถึงหลวงปู่แฟบด้วยเพราะว่า หลวงปู่แฟบเนี่ย เป็นเจ้าภาพบวชพระให้อาตมา ท่านเป็นผู้จัดหาบริขารให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างตลอดถึง จตุปัจจัยทายทานต่างๆที่ถวายครูบาอาจารย์ใน วันอุปสมบทที่วัดถ้ำกองเพล อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ในสมัยปัจจุบัน หลังจากหลวงปู่แฟบ เป็นเจ้าภาพบวชแล้วในปีเดียวกัน หลวงปู่แฟบท่านก็ เข้าพิธีอุปสมบท ในปีนั้นเลย ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยอาตมาบวชก่อนท่านอยู่แต่ไม่กี่วันไม่นานเท่าไหร่ ท่านก็บวชที่หลังอาตมาเป็นหลังเดือนแต่ในปีเดียวกันพรรษาเดียวกัน หลังจากบวชแล้ว ก็ไม่เจอกันอีกเลยกับหลวงปู่แฟบเนี่ยไม่เจอกันอีกเลย เพราะอาตมาก็อยู่กับครูบาอาจารย์ ทางเหนือหลวงปู่แฟบท่านก็อยู่กับครูบาอาจารย์ทางภาคอีสานก็ไม่ค่อยได้เจอกัน ทีนี้ในส่วนของหลวงพ่อทองไมริโยเนี่ย อาตมาก็ รู้จักท่านตั้งแต่สมัยเป็นสมณเณร เป็นสมณเณรอุปถากตามอุปถากท่านในปีพรรษา แรกคือพรรษาสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งตอนนั้นท่านมีพรรษาห้า พรรษาสี่ผ่านไปพรรษาห้ากำลังจะเข้า กำลังจะเข้ามาในปีนั้นท่านไปธุดงค์ ทางในเขตต่างจังหวัดกลับมา ที่วัดอรัญญบรรพตซึ่งอาตมาก็เป็นสมณเณรอยู่ พอครูบาอาจารย์ต่างองค์ต่างไปธุดงค์กลับมาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังว่า องค์นั้นไปปฏิบัติภาวนาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เราซึ่งเป็นสมณเณรใหม่ก็สนใจทีนี้ สนใจก็นั่งฟังครูบาอาจารย์ท่านสนทนากันท่านสนทนาว่ายังไง ท่านก็จะเล่าเรื่องประวัตินะไปภาวนาไปกราบคารวะฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ตั้งเหนือมามีหลวงปู่ขานหลวงปู่ สิม เป็นต้น ท่านก็ไปมาเล่าให้ฟังแล้วก็สนใจแต่มาก็สนใจก็นั่งฟังอยู่ นั่งฟังท่านเล่าเรื่องปฏิปทาการปฏิบัติของครูบาอาจารย์นั่งฟังอยู่ก็เกิดความ สนใจไม่อยากลุกไม่อยากลุกจากการ ที่ท่านเล่าอยากจะฟังอยู่อย่างนั้นตลอด ท่านก็เลยหาอุบายวิธี หาอุบายวิธี พาพระเณรใหม่ทำวัดสวดมนต์เย็นไปในตัว หลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นท่านก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอโอกาสหลวงพ่อประสิทธิ์ขอโอกาสหลวงพ่อ กำแพงในสมัยนั้นว่าจะพาพระเณรใหม่ ไหว้พระสวดมนต์พระพระเณรใหม่ยังไม่ได้บทสวดมนต์มากเท่าไหร่ ท่านก็ขอโอกาสครูบาอาจารย์ก็อนุญาตเพราะ ข้อวัดปฏิปทาในยุคนั้นในสมัยนั้น วันโกน วันโกนเนี่ยจึงจะประชุมกันทีนึงในเรื่องของพระเณร วันพระเนี่ยเป็นเรื่องของครูบาอาจารย์ท่านจะอบรมญาติโยม ส่วนวันโกนเนี่ยเป็นเรื่องของท่านจะอบรมพระพระเณรเฉพาะโดยเฉพาะ หลังจากวันธรรมดาทีนี้ก็เปิดโอกาสให้พระเณรได้ บำเพ็ญ สมาธิได้ตามอัธยาศัยบำเพ็ญ คุณงามความดีตามสะดวกของตัวเองอันนี้เป็นข้อวัดในสมัยนั้น ทีนี้หลวงพ่อไม้ท่านเห็นว่าพระเณรเนี่ย เป็นพระเณรที่ยังใหม่อยู่ท่านก็เลยขอโอกาสว่าท่านว่าจะพาพระเณรใหม่เนี่ยทำวัดสวดมนต์เย็นทุกวัน ซึ่งหลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่มีพรรษามากกว่าท่านก็อนุญาต พออนุญาตเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็นัดพระเณร สามเณรใหม่ทุกรูป ตอนนั้นมีสามเณรอยู่ประมาณหก เจ็ดรูปที่อยู่ด้วยกันที่เหลือก็เป็นพระภิกษุทั้งหมดก็ประมาณสิบกว่ารูป ท่านก็พาพระเณร ใครที่ยังไม่ได้บทสวดมนต์บทไหนท่านก็พาสวด สวดทุกวันทุกวันก็เลยทำไม่จำได้ หลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วท่านก็จะพูดเรื่อง ปฏิบัติเรื่องภาวนาที่ไปอยู่กับครูบาอาจารย์มาไปปฏิบัติมา หรือบางทีท่านก็จะ พูด หนังสือตามหนังสือพระไตรปิฎกมีธรรมบทเนี่ยท่านก็จะเล่าให้ฟังในเรื่องความเป็นมาถ้าไม่เกิดความสนใจทันที ทำให้เกิดความสนใจอยากจะพฤติปฏิบัติจนกว่า ถึงเวลาสมควรท่านจะบอกเลิก ซึ่งในสมัยนั้นความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างที่จะ ลำบาก ในการทำข้อวัดกิจวัดเนี่ยต้องใช้ หาบน้ำหามน้ำใส่ปี๊บ ไม่มีก๊อกไป เปิดในห้องน้ำเหมือนทุกวันนี้เราต้องอาศัยหาม ใส่ปี๊บมาพระเณรช่วยกันสิบกว่ารูปเนี่ยไปตักน้ำในบ่อแล้วก็หามมาใส่ ตุ่มล้างเท้า ใส่องค์ล้างน้ำใส่ในห้องน้ำองค์ล้างบาตร หามมาช่วยกันหลังจากกวาดลานวัดเสร็จแล้ว ก็ช่วยกันทำข้อวัดกิจวัดแล้วก็ถูศาลา ถูศาลาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยใช้ กะลามะพร้าวเนี่ยถู คนละ สองอันมาช่วยกันถูศาลาไม้ ต่างองค์ก็ต่างถูต่างองค์ก็ต่างขัดจนจน เป็นมันเงาวับเลยนะใครเดินไม่ระวังนี่ลื่นเลยสมัยนั้น ศาลาไม้เนี่ย ก็ช่วยกันทำอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าเรื่องอาหาร การขบฉันนี่ไม่ต้องไปถามถึงหลวงพ่อประสิทธิ์ท่านรู้จักดีท่านเล่าให้ญาติโยมฟัง เรื่องการฉันน้ำปนงปนะเนี่ยไม่มีหรอกอาจจะมี กาแฟจะมี พวก ของฉันดีๆไม่มีนอกจาก ต้มน้ำสมุนไพร มาฉันในตอนเย็นจะมีนานๆทีจะมีศรัทธาญาติโยมเอา กาแฟ โอเลี้ยงนี่ไปถวายทีนึง ก็ใส่ ถุงไปถวายก็อันนั้นก็ฉันตามนั้นแหละในช่วงบ่าย หลังจากนั้นก็ช่วงบ่าย ฉันน้ำร้อนเสร็จก็ต่างองค์ก็ต่างไปส่งน้ำครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็เข้าที่เดินกรมนั่งภาวนา ของใครของใครตามเวลาอันสมควร ทีนี้ เมื่อถึงการจะเข้าพรรษา เมื่อถึงการจะเข้าพรรษาต่อมาเนี่ย ชาวบ้านบ่อน้อยเนี่ยมาขอมานิมนต์พระ ที่วัดบ้านวังผาวัดอรัญญบรรพตมาขอพระไปจำพรรษาที่บ้านบ่อน้อยเพราะว่าบ้าน บ่อน้อยเนี่ยไม่มีพระ ที่จริง คนเขียนเขียนผิดเป็นบ้านหนองน้อยที่จริงเป็นชื่อบ้านชื่อบ้านบ่อน้อย บ้านบ่อน้อยเขามาขอพระ หลวงพ่อคำแพงท่านเป็น เจ้าเป็นจะว่าเป็น เจ้าวาดก็ได้ซึ่งหลวงพ่อประสิทธิ์ก็มอบภาระจริงๆแล้วหลวงพ่อประสิทธิ์มีพรรษามากกว่าหลวงพ่อคำแพงแต่ท่านท่านไม่อยากรับผิดชอบอะไรท่านก็เลยมอบให้ หลวงพ่อคำแพงเป็นภาระในการแนะนำอบรมพระเณรญาติโยม ในปีในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทีนี้ชาวบ้านบ่อน้อยเมื่อเขามาขอ นิมนต์พระประจำพรรษาก็ไปหาหลวงพ่อกำแพงหลวงพ่อกำแพงท่านก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราให้เราประชุมพระเณรดูก่อน จะมีใคร อาสาไปมั่งซึ่งปีนั้นน่ะมีวัดเกิดขึ้นอีกวัดหนึ่งคือวัดบ้านวังน้อยในปีสองพันยี่สิบสาม มีวัดเกิดขึ้น ที่วัดบ้านวังน้อยก็กำลังจะสร้างวัดพอดี ก็เลยมีการปรึกษาหารือกันประชุมกัน หนึ่งในนั้นก็คือหลวงพ่อไม้นี่แหละ หลวงพ่อไม้ ท่านก็ไปธุดงค์มาดังที่กล่าวมาท่านก็มา ครูบาอาจารย์ก็ถามดูว่าใครจะอาสาไปจำพรรษาที่บ้านบ่อน้อย อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาบ้าง เพราะว่าโยมก็มานิมนต์ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วไม่มีพระจำพรรษา ให้ใครไปก็ไม่มีใครไป ให้ใครไปท่าน จะ นั้นให้ใครไปถามใครก็ไม่มีใครอยากไปเพราะว่าไม่มีใครอยากจะหนีจากครูบาอาจารย์สักองค์ เพราะบวชมาก็อยากจะอยู่กับครูบาอาจารย์อยากจะอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดไม่อยากไปจำพรรษาที่อื่นทีนี้หลวงพ่อกำแพงท่านก็เลยเห็นว่าไม่มีใครอยากไป ท่านก็เลย ท่านก็เลยใช้สิทธิ์ท่านว่าถ้าไม่มีใครไปงั้นผมขอใช้สิทธิ์ ใช้สิทธิ์ความเป็นเจ้าสำนักท่านว่า ท่านก็เลยบอกให้หลวงพ่อหมายเนี่ยไป ให้ท่านหมายเนี่ย ไปจำพรรษา ที่บ้านบ่อน้อยเพราะว่าสงสารชาวบ้านเขาไม่มีพระจำพรรษา ท่านหมายจะว่ายังไง หลวงพ่อหมายท่านก็ว่า หลวงพ่อหมายท่านก็พิจารณาอยู่แป๊บหนึ่งท่านก็เลยพูดว่า ไปก็ได้แต่ว่า ต้องมีข้อแม้ผมจะขอสองอย่างหลวงพ่อหมายว่า ผมจะขอสองอย่าง ซึ่ง ถ้าครูบาอาจารย์ให้ผมก็จะรับถ้าครูบาอาจารย์ไม่ให้ผมผมก็ไม่รับในสิ่งที่ส่วนในสิ่งที่ขอท่านว่า หลวงพ่อคำแบงก็เลยว่าเอา ท่านยังไม่รู้ว่าจะขออะไรแต่ท่านก็อนุญาตให้อนุญาตเอาอนุญาตให้ขอได้ ประการแรก ท่านขอพระ ที่ไปจำพรรษาท่านระบุชื่อออกมา สมัยนั้นมีก็มีครูบาลือแต่ในนี้สึกแล้ว มีครูบาลือเอาท่านลือไปด้วย เป็นพระติดตามไปด้วย รูปหนึ่ง ส่วนสามเณรขอเป็นสามเณรทองพูนท่านว่าก็คืออาตมานี่แหละ <laughs> ในปีนั้น ขอสามเณรทองพูนไปรูปเดียวรูปอื่นไม่เอา ท่านว่าพอ หลวงพ่อหมายระบุมาอย่างนั้นอาตมาก็ปฏิเสธไม่ได้ทีนี้ เพราะว่าเคารพครูบาอาจารย์ ในสมัยก่อนเนี่ยเคารพครูบาอาจารย์มากนะพระเณรสมัยก่อน เห็นครูบาอาจารย์ ผ่านมาเห็นครูบาอาจารย์นั่นนั่นถ้าหลบได้นี่หลบเลย เพราะกลัวมาก ท่านก็ไม่ด่าท่านก็ไม่ได้ด่าได้ดุอะไรดอกแต่ว่าในความเป็นผู้มีกิริยาอันสำรวมนะมันทำให้เกิดความเคารพเคารพยำเกรงในตัวของครูบาอาจารย์เอง ซึ่งอาตมาก็กลัวเหมือนกันนะเคารพยำเกรงในปฏิปทาของครูบาอาจารย์ เมื่อครูบาอาจารย์ระบุมาอย่างนั้นก็ยากอย่าปฏิเสธได้ก็เลย รับเอาก็เลยรับในความเมตตาของครูบาอาจารย์แล้วว่า ไปก็ไป ถ้าครูบาอาจารย์ไป ได้ผมก็ไปได้นะ ก็เลยตกลงพรรษานั้นก็เลยไปจำพรรษาที่บ้านบ่อน้อยด้วยกันสามรูป แต่ในการจำพรรษาทีนี้ในการจำพรรษาปีนั้นก็มาทำ พันธสัญญากันในสามรูปเนี่ย มาทำพันธสัญญากันเพราะว่าอะไรเพราะ มีนาฬิกาอยู่เรือนเดียว มีนาฬิกาปลุกอยู่เรือนเดียว ก็เลยมาทำมาทำเป็นพันธสัญญากันว่า เราอยู่ด้วยกันสามรูปเนี่ย แล้วเข้าพรรษาสามเดือนเนี่ย มีนาฬิกาเรือนเดียว เราจะทำยังไงจึงจะไม่เป็นการรบกวนกัน จึงจะไม่เป็นการ จึงจะไม่เป็นการบั่นทอนความรู้สึกในการทำความภาคความเพียรกันท่านว่านะ ก็เลยมาตกลงกันว่าเอาถ้าอย่างนั้น ให้ แต่ละรูปเนี่ยรักษาเวลาคนละเดือน รักษาเวลาคนละเดือน คนละเดือนคือยังไงเดือนแรกเนี่ยให้ ครูบาลือรักษาให้ท่านลือรักษาก่อน ท่านว่าเดือนที่สอง ผมจะรักษาเดือนที่สามก็ให้เณรพูนรักษา ท่านว่าก็เลย ตกลงกันตามนั้นในการรักษาเวลาคือยังไงในการรักษาเวลาคือ ช่วงเวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มตรงเนี่ย จะตีของตีของใหญ่ของมุยมุยแบบเราตีของในบุญพระเวท ตีเป็นสัญญาณบอกว่าได้เวลาสี่ทุ่มแล้ว ได้เวลาสี่ทุ่มแล้วใครจะจำวัดหรือใครจะบำเพ็ญ ต่อก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนี่คือเวลาสี่ทุ่มแล้ว พอตอนเช้า พอตอนเช้าเวลาตีสาม ตีสามก็ตีของอีกเป็นสัญญาณบอกว่า นี่ได้เวลาที่จะ ลุกทำข้อวัดปฏิบัติแล้วเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ ตีสาม เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนั้นก็ต่างองค์ก็ต่าง ลุกขึ้นทำความภาคความเพียร ในสมัยนั้นจะพลาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าพลาดก็ทำก็เป็นการนั้นทำให้ครูบาอาจารย์เสียโอกาสไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการรักษาเวลาต้องรักษาเวลาให้ตรงเวลาเป๊ะเลย เดือนแรกก็ผ่านไปเดือนสองก็ผ่านไปเดือนสุดท้ายก็ผ่านไป ด้วยดี ในสามเดือนต่างองค์ก็ต่างรักษาเวลาทีนี้ในการบิณฑบาตก็ถือธุดงค์ไม่รับอาหารภายนอกรับเฉพาะบิณฑบาตอย่างเดียวแล้วก็ เปิดโอกาสให้โยมมาวัดได้เฉพาะวันพระ ส่วนวันปกติธรรมดา ก็ให้พระอยู่ตามอัธยาศัย ส่วนโยมจะมาวันพระซึ่งก็รักษาข้อปฏิบัติตามแบบฉบับที่ครูบาอาจารย์ท่านเคย พากระทำมาคือวันโกนก็จะสวดมนต์ไหว้พระ บำเพ็ญจิตภาวนารวมกันที่ศาลาส่วนวัน ธรรมสวนะวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำท่านก็ อบรมญาติโยม หลวงพ่อไม้ท่านก็เทศอบรมญาติโยม ซึ่งบางครั้งท่านก็ให้อาตมาไปนั่งเป็นเพื่อน บางครั้งก็ให้ทิศลือไปนั่งเป็นเพื่อน ให้ครูบาลือไปนั่งเป็นเพื่อนสลับกันเปลี่ยนกันไปในช่วงวันพระ ส่วนวันธรรมดาก็ต่างองค์ต่างทำความภาคความเพียรซึ่งหลวงพ่อไม้เนี่ย รู้สึกว่าท่านก็ทำความภาคความเพียรอย่างอุกฤษอยู่เหมือนกัน เพราะสังเกตได้ สังเกตได้บางทีเนี่ย บางทีนี่ดึกดื่นค่อนคืนเลยเวลาจำวัดท่านก็ยังเดินจงกรมอยู่ เดินจงกรมจุดเทียนเดินจงกรมอยู่อย่างนั้นแหละ เดินจงกรมอยู่จน ดึกดื่นท่านจึงขึ้นกุฏิบางครั้งรู้สึกว่าท่านจะไม่นอนบางคืนรู้สึกว่าจะไม่นอนด้วยซ้ำไปช่วงในพรรษา แต่มาเห็นครูบาอาจารย์ทำอย่างก็เลย มีพลังมีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติตาม ที่ครูบาอาจารย์ท่านพาดำเนิน พาดำเนินมาท่านพาทำอย่างเขาทำเอาท่านพาเดินจงกรมก็เดินท่านพานั่งภาวนาก็นั่ง อ่าก็เลยกลายเป็นการตั้งสัจจะอธิษฐานให้ตัวเองไปในตัว ไปในตัวในปีนั้น ทีนี้พอถึงกลางช่วงช่วงช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ช่วงกลางพรรษา มี สิ่งที่เกิดขึ้นมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเข้าพรรษา คือในปีนั้น รู้สึกว่าเพี้ยเนี่ยจะลงนาข้าว เพี้ยลงนาข้าวชาวบ้าน พอเพี้ยลงนาข้าวชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพี้ยเนี่ยจึง จะไม่กินจะไม่ลงจะไม่ลงนาข้าว ชาวบ้านก็มาหาหลวงพ่อทองไม้นี่แหละมาหาหลวงพ่อทองไม้ ก็มาปาลบให้ฟังปาลบปรับทุกข์ให้ฟังว่าเออหลวงพ่อ เออเขาเรียกว่าสมัยตอนนั้นแถวนั้นก็เรียกยาคูเขาเรียกว่ายาคูเนาะยาคูอ๋อยาคูเนี่ย เออไอ้ไอ้เพี้ยมันลงนาข้าวไม่รู้จะทำยังไงจะเอายาสมัยนั้นก็ไม่ค่อยมียามาปราบศัตรูก็ไม่ค่อยมียาปราบศัตรูพืชก็ไม่ค่อยมีในสมัยนั้น อ่าคนนี้มนยาคู ลงไป เมตตาให้หน่อยนะเขาว่านะชาวบ้านก็ว่า ท่านก็เลยนั้นนั้นนา โยมอยู่ตรงไหนล่ะ เขาก็บอกก็ชี้ลงไปโน่นอยู่อยู่ไกลอยู่อยู่กลางทุ่งอยู่กลางอยู่กลางของเขาหรืออยู่กลางหมู่เลยก็ว่าถ้าอย่างนั้นอีกสัก วันพรุ่งนี้เราจะลงไปท่านว่า พอวันถึงวัน นั้นท่านก็บอกชาวบ้านว่าทำอย่างนั้นทำเตรียมขันน้ำมนต์เตรียมนั้นอันนี้ไว้เราจะลงไปในช่วงบ่ายๆแต่ว่าทีนี้พอถึงเวลาช่วงบ่ายๆฉันเช้าตอนเช้าเนี่ยฉันเช้าท่านก็บอกอาตมา บอกอาตมาว่าไอ้พูนพูนเดี๋ยวตอนบ่ายเราลงไป นาของโยมไปดูนาให้โยมหน่อยท่านว่า เอาครูอาจารย์จะไปอะไรล่ะไปไปดูนาให้เขา เขาสูว่านาเขามันจะเพี้ยมันจะลงกินข้าว ไปลงกินข้าวทีนี้เขาก็ กลัวข้าวจะไม่ได้ผลนะคิดว่าเขาอยากจะให้เราไปเมตตา เอาเณรพูนลงไปกับเราเด้อ เณรพูนลงไปกับเราทีนี้ครูบาอาจารย์บอกมาก็ต้องไป พอตอนบ่ายสามก็อาตมาก็สะพายย่ามให้ท่านสะพายย่ามแล้วก็ เดินลงทุ่งนาโน่นสองรูป ครูบาเรือนี่เฝ้าวัดอยู่อาตมาก็เดินสะพายย่ามเดินลงไปทุ่งนากลางทุ่งนู้น พอเดินไปกลางทุ่ง ก็ไปถึงห้างนาเขาไปถึงห้างนาเขา โยมเขาก็ตักน้ำในบ่อน้ำมาตั้งไว้เป็น ถังน้ำมนต์ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ภาชนะที่เตรียมไว้ ก็เตรียมไว้มาหมดท่านก็ให้เขาอาราธนาศีลห้า อาราธนาศีลห้าเสร็จแล้ว ท่านก็ให้ เป่าสักเคชุมนุมเทวดา หลังชุมนุมเทวดาก็อาราธนา เออตอนนี้พออาราธนาชุมนุมอาราธนาชุมนุมเทวดาเสร็จแล้วก็สวดมนต์เลย สวดมนต์แบบ ชาวบ้านทั่วไปนี่แหละแบบที่เราสวดทุกวันนี่แหละแต่เน้นเรื่องบทยานี เน้นเรื่องบทยานีเน้นเป็นพิเศษเลย สวดอยู่นั่นแหละ สวด มงคลสูตรแล้วก็สวดยานีแล้วก็สวด กรณี กรณีโพชฌงค์ สกตวา แต่ยานีท่านสวดสวดย้อนกลับไปย้อนกลับมาอยู่แล้วพาสวด อาตมาก็ทำสวดตามท่าน พอสวดเสร็จแล้ว ทำพิธีทำน้ำมนต์เสร็จแล้วท่านก็ ให้โยมเนี่ยเดินถือถังน้ำมนต์ไปเดินถือถังน้ำมนต์ไปตาม เขตนาของของโยมนั่นแหละเขาก็เดินถือถังน้ำมนต์ไป ท่านก็พรมน้ำมนต์ไปแต่มานี่ สวดยานีพรมน้ำมนต์ท่านเป็นคนพรมน้ำมนต์อาตมาเป็นคนองค์สวดยานี <laughs> สวดยานีไปรอบกว่าจะรอบทุ่งนาเขานาสิบกว่าไร่เนาะ กว่าจะสวดรอบเนี่ย มันก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ห้าโมงกว่าจึงเสร็จ พอเสร็จแล้วท่านก็ ขึ้นมาที่ห้างนาเขาถวาย สังฆทานแล้วก็ท่านก็ให้พรให้พรเสร็จแล้วก็กลับวัด พอทีนี้พอสองวันให้หลังมาทีนี้โยมขึ้นมาหาท่านอีก โยมขึ้นมาหาท่านท่านก็เลยถามเป็นยังไงล่ะโยมที่นาของโยมเป็นยังไงตรงที่เพี้ยลง ตรงที่เพี้ยลงเป็นยังไงเขาบอกว่าโอ้ยหลวงพ่อ มนต์หลวงพ่อนี่ดีมากเลยเพี้ยหายหมดเลย เพี้ยที่ลงกินนาข้าวเนี่ย ไปดูแล้วไม่มีสักตัวหรือไม่มีสักกอที่โดนเพี้ยกินที่โดนเพี้ยลงไม่มีเลย หลวงพ่อใหม่เอาพูดจริงหรือเปล่าจริงหลวงพ่อเป็นอัศจรรย์จริงๆนะ เป็นอัศจรรย์จริงๆโยมเขาเล่าให้ฟังฮะ หลวงพ่อใหม่ ท่านก็เออนั่นแหละน้ำพุทธมนต์คาถาของพระพุทธเจ้าบท ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่วิเศษทุกอย่าง ถ้าใคร มีความเชื่อเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้ช่วยได้จริง แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ ประสบความ สมปรารถนาเองท่านว่าเพียงแต่ว่าเราต้องน้อมใจให้เชื่อซะก่อนนะจึงจะสำเร็จประโยชน์ได้ หลังจากนั้นมาทีนี้คนที่อยู่บ้านนานาแถวนั้นก็มาขอ คนนั้นก็มาขอคนนั้นก็มาขอให้ท่านทำให้ท่านก็ทำให้แล้วก็ไป พรมตามท้องนาตัวเองปรากฏว่า ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดคือเพี้ยไม่ลงนาเพี้ยเพี้ยลงกินข้าว อันนี้เป็นสิ่งที่ น่าอัศจรรย์อยู่ น่าอัศจรรย์อยู่เพราะฉะนั้น ในสมัยปัจจุบันนี้โรคโควิด โรคโควิดมันระบาดเนี่ย ใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ในส่วน ความคิดของอาตมาเนี่ย เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้กำจัดภัยได้จริง บทมนต์ของพุทธองค์เนี่ย กำจัดภัยได้จริงถ้าเรามีความ